ก็ไอเทมชิ้นนี้เนี่ย ก็คือเจ้า กันรอยนะครับ เพื่อนอาจจะงงกันรอยคืออะไรนะครับ ก็คือตะแกรงกันรอยนะครับ ช่วงนี้นะครับ ช่วงคอนโซลตรงกลางเนี่ยคอนโซลตรงกลางเนี่ยนะ ตรงนี้ มันจะมีที่กันรอยนะครับ ผมก็เบิกมาของ Honda นะ กันรอยตรงนี้นะครับ ก็ เพื่อนๆเนี่ยต้องเคยเจอปัญหาแบบผมแหละก็คือแบบเนี่ยเวลาก้าวขานะครับ จะก้าวขาลงจะก้าวขาขึ้นเงี้ย มันชอบไปขูดนะครับ ขูดกับชิ้นกลางเนี่ย ชิ้นกลางมันก็เป็นดำๆเงาๆใช่ไหมมันก็เป็นรอยหมดเลยนะครับ คนที่ใช้พวก125นะปลาวาฬเนี่ย จะต้องเจอนะปัญหาเนี้ยถ้าเกิดไม่ใส่กันรอยนะครับเดี๋ยวขูดไปขูดมาอะไรเงี้ย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผมต้าดิ่งฮิงนะครับ ก็วันนี้นะครับเรามีไอเทมชิ้นใหม่นะ ที่เราจะมาใส่ให้กับเจ้าปลาวาฬนะครับ 125i ของผมคันนี้กันนะ ช่วงนี้ก็ ไอเทมของปลาวาฬก็จะมาทีๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเราจะทำปลาวาฬ clean นะ เราจะเติมอะไรนะครับ ให้มันเต็มนะครับ อะไรชิ้นไหนที่มันขาดหายไปเงี้ย เราก็จะมาเติมนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยๆเก็บชิ้นเล็กๆไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวชิ้นใหญ่ๆเราจะตามมาทีหลังนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ มีไอเทมส่งมาถึงบ้านนะ วันนี้ก็ไปรับมานะครับ ก็ไอเทมชิ้นนี้เนี่ย ก็คือเจ้า กันรอยนะครับ เพื่อนอาจจะงงกันรอยคืออะไรนะครับ ก็คือตะแกรงกันรอยนะครับ ช่วงนี้นะครับ ช่วงคอนโซลตรงกลางเนี่ยคอนโซลตรงกลางเนี่ยนะ ตรงนี้ มันจะมีที่กันรอยนะครับ ผมก็เบิกมาของ Honda นะ กันรอยตรงนี้นะครับ ก็ เพื่อนๆเนี่ยต้องเคยเจอปัญหาแบบผมแหละก็คือแบบเนี่ยเวลาก้าวขานะครับ จะก้าวขาลงจะก้าวขาขึ้นเงี้ย มันชอบไปขูดนะครับ ขูดกับชิ้นกลางเนี่ย ชิ้นกลางมันก็เป็นดำๆเงาๆใช่ไหมมันก็เป็นรอยหมดเลยนะครับ คนที่ใช้พวก125นะปลาวาฬเนี่ย จะต้องเจอนะปัญหาเนี้ยถ้าเกิดไม่ใส่กันรอยนะครับเดี๋ยวขูดไปขูดมาอะไรเงี้ย บางทีเอาของวางมั่งหรือว่าขูดส่วนใหญ่จะเวลาเอาลงนะครับ ขาจะไปขูดเงี้ยรองเท้าจะไปขูดเงี้ยเป็นรอยหมดเลย นะครับ ก็โอเคนะ วันนี้เราจะมาแก้ปัญหากัน นะครับ คือระยะยาวเนี่ยผมว่าน่าจะได้เลยนะฮะเพราะว่ามันจะช่วย save นะครับ ไม่ให้มันเป็นเกิดรอยเพิ่มไปกว่านี้แล้วนะ ถ้าสมมติซื้อรถมาใหม่ๆแล้วใส่เลยนะ มันก็จะไม่เป็นรอยเลยครับ ก็รุ่นอื่นนะพวก110หรือว่า รุ่นอื่น มันก็น่าจะมีปัญหาเหมือนกันนะ แต่อาจจะไม่เท่าปลาวาฬนะ เพราะว่าปลาวาฬเนี่ยมันเป็นรถสูงนะครับ สูงแล้วมันก็ใหญ่ด้วย มันกว้างนะ ระยะเนี่ยมันกว้างเวลาจะก้าวขาลงเนี่ยบางทีก้าวไม่พ้นนะครับ มันก็เป็นรอย ก็โอเค วันนี้เราจะมาใส่ให้ดูกัน นะครับ เดี๋ยวไปชมหน้าตาของมันเลยนะ ว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม โอเค เราจะมาแกะกันก่อนนะ แกะกันก่อน ว่าข้างในเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงมาแกะไปพร้อมกันเลยผมก็ยังไม่ได้แกะนะ โอ้ย ลืมเอา มีดเอาอะไรมานะแกะยากอยู่ ก็ตามนั้นแล้วกันเพราะกล่องมันไม่ได้ใช้แล้ว นะครับแกะไปเลยมันกลัว จบ ปึ๊บ โอเคนี่คือหน้าตาของมัน นะครับเดี๋ยวคนจะไม่เชื่อนะว่าเป็นของ Honda แท้นี่นะ เบิกศูนย์นะครับเบิกศูนย์นะครับ มีโค้ดนะครับมีอะไร เรียบร้อยนะครับ นี่ Honda แท้นะส่วนใหญ่ผมจะเบิกของ Honda หมดเลยนะ เดี๋ยวป้ายทะเบียนก็ป้ายทะเบียนเนี่ยผมก็เบิก Honda แท้หมดเลยนะครับจะเน้นของแท้ ของแท้คือมันจบๆเลยนะครับนี่เขาจะมีน็อตมาให้ นะครับ มีเจ้าน็อตมาให้นะ โอเคเดี๋ยวลองมาทาบดูนะฮะมันจะมีเวฟ 125i เดี๋ยวลองมาทาบดูโอเคตำแหน่งก็ถือว่าโปเชะ นะครับ ตำแหน่งใช้ได้นะ ประมาณนี้ ถ้าไม่ผิดพลาดอะไรนะ ถือว่าใช้ได้ โอเคเดี๋ยวมาลองใส่กันเลยดีกว่านะ ไม่พูดพร่ำทำเพลง โอเคต่อไปเดี๋ยวไปดูวิธีการใส่กันเลยครับอุปกรณ์ที่ต้องมีก็คือเจ้ากันรอยนะครับ แล้วก็ไขควงแฉกนะครับสำหรับนี่ขันน็อตออกนะ แล้วก็ในกรณีที่มันแข็งจนขันไม่ออกนะครับเราก็จะใช้เจ้าไขควงตอกนะครับเพื่อเพิ่มแรงแล้วก็ ทุ่นแรงเรานะครับให้มันขันออกมาได้อย่างง่ายดายนะสำหรับวิธีการใช้เนี่ยผมก็เคยทำคลิปไปแล้วนะเดี๋ยวก็จะทิ้งนะครับ ไว้ให้ด้านบนนะครับคลิกไปดูได้เลยนะครับ สำหรับวิธีการใช้ไขควงตอกนะครับก็โอเคเดี๋ยวมาลองใช้ไขควงธรรมดากันก่อนเลยแล้วกัน นะว่ามันจะออกไหม โอ้ถ้าอย่างนี้หัวหวานละ ไม่น่าได้ครับเบอร์ไขควงตอกเลย น่าจะเบอร์นี้มั้ง ปึ๊บ ปึ๊บ ใช่กดลงไปอึ๊บแล้วบิด ไม่ต้องใช้ค้อนก็ได้นะครับใช้แรงเรากดลงไปให้มันลึกๆหน่อย โอเค จากนั้นก็เอาออกมานะครับใส่ไว้ก่อน ข้างนี้ด้วยนะ กด ลงไปอึ๊บ แล้วก็ขันออก นะผมว่ามันเป็นไอเทมที่ดีนะแต่มันหนักมากนะครับไขควงตอกเนี่ย น้ำหนักมันดีมาก สักครู่ แหวนรองมันร่วง นะครับโอเค อู้ ร่วงหมดโอเค ประมาณนี้แล้วก็เจ้าน็อต ตรงกลาง นะครับ อึ๊บโอเค วันนี้ใช้ไขควงธรรมดาก็ออกแล้วนะครับ ผมไม่รู้ว่าจะต้องใช้น็อตที่เขาให้มาหรือเปล่านะอันนี้คือน็อตที่เขาให้มานะ โหตอนนี้ก็จะมืดแล้วครับ พอดีว่าไม่มีเวลาว่างเลยนะ ประมาณนี้ ปึ๊บครับ โอเคไม่ยุ่งยากนะ เราก็เอาไอ้แกนยาวๆเนี่ยใส่เข้าไปก่อนนะครับแล้วก็ใส่น็อตตัวยาวเข้าไปสวม นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็นี่นะ เราก็นำแหวนมาลองนะครับก็ใส่เข้าไป นะครับ ซึ่งมันเป็นของศูนย์นะอันนี้ของแท้แน่นอนนะครับ มีเครื่องหมายการันตีนะครับ เบิกจากร้านที่ เชื่อถือได้นะครับมันจะมีอยู่หลายร้านนะให้เพื่อนๆเช็คให้ดี นะครับ เอาร้านที่ มีนะความน่าเชื่อถือ จะดีที่สุดนะครับ เดี๋ยวคาไว้ก่อนแล้วกัน ขันอันนี้ก่อน ให้มันแบบว่าพยุง เอาไว้ก่อน ประมาณนี้นะครับ ก็มาข้างนี้ ก็ใส่เข้าไปเลย ปึ๊บ นะครับ มันจะต้านกูได้ยังไงฮะ กูเจ้าของนะ ล่าสุดติงตองไปแล้วฮะคุยกับรถไปแล้วผม เอาตึงๆมือนะครับ โอเค แค่ตึงๆมือพอครับ เดี๋ยวมันจะหวาน แปลกๆตัวนี้ไม่มันไม่ได้ให้ลองมานะครับไม่ได้ให้ลองแหวน ปึ๊บขัน โอเคมาฝั่งนี้ เราก็มาขันตัวนี้ให้มันแน่นอีกนึง โอเคตึงๆมือ เจ้าตัวนี้ โอเคตึงมือ ถ้าตึงมือแล้วเป็นพอ นะครับโอเค เรียบร้อยนะครับสำหรับการติดตั้ง เจ้า กันรอยนะครับของ125นะครับ125 ไอปาวานนะครับ ก็เป็นกันยังไงกันบ้างฮะลองมองไกลๆดิ อุบ้างามนาอะไรเต็มนา คลีนนะนี่อันนี้กรอบทะเบียนเลขนะครับกรอบทะเบียนเลขเงาเงา ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะมืดแล้วนะก็จบลงไปแล้วนะ ก็ดูสวยดูเข้มแบบโอ้โหดูเข้มขึ้นเยอะอ่ะดูดิ หล่อครับดูหล่อขึ้นดูเข้มนะดูดันมากเลย โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะฮะ ก็ถ้ามีไอเทมนะครับอะไรใหม่ๆมาเติมแต่งนะเดี๋ยวก็จะมา ทำให้ดูกันนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับไปแล้วนะจ๊ะ